สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมี ข้อแนะนำดีๆนะครับสำหรับคนที่เคย มีประสบการณ์เกี่ยวกับการ ปะยางรถยนต์หรืออะไรงี้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของยางในเก่าๆนะ ไม่ว่าจะเป็นยางในรถยนต์ยางในมอ ไม่ใช่ผมพูดผิดนะ ไม่ว่าจะเป็นยางในมอเตอร์ไซค์ยางในจักรยานอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ อย่าทิ้ง สมมุติว่าเราไปปะยางรถแล้วเนี่ย มันระเบิดหรือว่ามันรั่วจนแบบปะไม่ได้เนี่ย เราสามารถที่จะขอยางในเขากลับมาได้นะ ที่เป็นยางในของเราอะแล้วก็เอามาตัดแบบนี้นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับวิธีการก็คือ ตัดไอ้บริเวณตรงจุกมันนะ ผมตัดไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็อีกตัดอีกข้างหนึ่งนะ เพราะบริเวณจุกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้กรรไกรนะครับ แล้วก็ตัดไปเลย นี่ครับ นี่ครับ พอตัดเป็นจุกไปแล้วเนี่ย มันก็จะได้เป็นเส้นยางในออกมาแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยเราก็ทำการ ตัดนะครับ ตัดพอตัดเนี้ยอันนี้ผมตัดไปแล้วเนาะ ผมจะตัด อีกฝั่งให้ดูแล้วกันนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ตามรอยแนวนี้นะครับ มันจะมีรอยคาดๆอยู่นะ แล้วก็ตัดนิดนึง นะครับ พอตัดไปแล้วเนี่ย ทีเนี้ยเราใช้มือเลยครับ มือเนี่ยแกะลากไปได้เลย นะครับ ค่อยๆลากไปงี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นะครับ ค่อยๆลากไปตามแนวนะครับ เอามือเรานี่แหละครับ ค่อยๆจับลากไปเรื่อยๆนะ จนสุดนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ ตัดให้เป็นเหมือนเอาไว้เป็นยางเอาไว้รัดของอะไรต่างๆได้นะ แต่ผมจะทำให้ดูสักเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ทำกันดูนะครับ ซึ่งมันไม่ยากเลยนะครับ แล้วมันสามารถเอาไปทำให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยนะครับ เราทำเก็บไว้นะครับ แล้วมันก็จะมาบรรจบกับไอ้ตรงที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับ ปึ๊บ จะได้เป็นยางออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วเราต้องการยางที่เอาไปใช้เนี่ยหนาขนาดไหน นะครับ ถ้าเราหนามากเราก็ตัดตรงนี้มากๆหน่อย นะ ผมสมมุติว่าผมจะเอาหนาประมาณสักขนาดนี้แล้วกัน ผมก็จะตัดตรงนี้เลย นะครับ ตัดออกนิดนึงแล้วเราก็ลากเหมือนเดิมนะครับ ใช้มือเราเนี่ย ดึงลาก นะครับ ไปเรื่อยๆ เขาจะเป็น ไปตามแนวเขาเลยนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดใคร อยากได้แบบเป็นเหมือนคล้ายๆยางวงอะเราตัดตามไดมิเตอร์รัศมีของเขาได้เลยนะ เราไม่ต้องมาตัดอย่างนี้ แต่แบบนี้ข้อดีคือมันจะสามารถเอาไปใช้แบบยาวๆได้ นะครับเนี่ยผมก็จะค่อยๆ นะครับ แกะไปเรื่อยๆนะครับ ตามแนวเขา เราอยากได้ขนาดเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ สามารถเลือกขนาดได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราทำไปยาวๆไว้ก่อน แล้วเราค่อยไปตัดแบ่งใช้อีกทีได้นะครับ เนี่ยครับก็ค่อยๆไปเนาะ สามารถที่จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ผมว่าเผื่อบางทีใครที่แบบว่าไปปะยางแล้วทิ้งไว้นะครับไม่ได้เอากลับเนี่ยถ้าเกิดใครมองว่ามันมีประโยชน์นะสามารถที่จะเอากลับ มาทำให้เกิดประโยชน์แบบนี้ได้นะครับแล้วเราสามารถที่จะเอาไปใช้งาน รัดของรัด อะไรต่างๆได้นะครับที่บ้านเราเนี่ยนะครับสามารถเอาไปใช้ได้เนาะ ก็ประมาณนี้เนี่ยเราจะได้เป็นยางออกมาหนึ่งเส้นนะเนี่ย สามารถเอาไปรัด อะไรได้ดีเลยนะครับนี่ครับ แน่นมากนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ที่อยากจะมาแนะนำนะสามารถเอาของที่มีอยู่เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับเนี่ย แน่นแน่นมากนะครับ นี่ครับสามารถเอาไปรัดของได้นะครับเอาไว้รัดของได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาไปรัดให้ดูสักอันหนึ่งรัดไม้ไผ่แล้วกันนะ มันจะมีกองไม้ไผ่ของผมอยู่ตรงนี้ ครับผมทำไว้นะไม้ไผ่ ก็คือเนี่ยง่ายมากเลยครับก็คือเอายางของเรามานะครับ จากนั้นเนี่ยเอาไม้ไผ่มาวาง เอายางรัดเข้าไปเลย ก็สามารถที่จะรัด จากสัก2 รอบก็ได้แน่นนะครับไม่ขาด โอเคนะคลิปนี้หวังว่าจะเป็น ไอเดียแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ มียางในมอไซค์หรือจักรยานเก่าๆนะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แบบนี้ได้นะครับไม่ต้องทิ้งนะครับ นี่ครับก็สามารถที่จะรัดแล้วก็ เนี่ยครับจะทำให้เราสะดวกในการเคลื่อนย้ายอะไรได้ดีมากขึ้นนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ